One, two, three, come on!
พี่จาพาเลาะพาม่วนพาแซ่บมาแล้วครับ ก่อนทำการดูคลิปช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนทั้งในประเทศและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องพี่จ้าพารอพาม่วนพาแซ่บพวกเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้พี่จ้าก็ไปได้หอยนางรมมาครับพี่น้องมากินคู่กับน้ำพริกเผาหอมเจียวครับแล้วก็ผักเฮากับหัวใจหลักก็คือผักกระถินเนาะครับพี่น้องยอดผักกระถินครับเฮามีผักคือมีแตงกวามีสลัดแล้วก็มีผักชีคือเก่าล่ะครับพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มาครับพี่น้องพร้อมแล้วมากินนำกันครับ มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง แซ่บปะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์เฮามานั่งกินหอยนางรมกันครับพี่น้องนี่ครับ ใส่พริกเผาจักหน่อยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ หวานจ่วยครับ คือเจ้าไว้ดีครับ กินใส่หอมเจียว ใส่พริกเผาแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด ตามด้วยผักกระถินลงไปอื่นน้ำเพราะเฮากลืนลงไปมันสิหวานจ่วยเลยครับ คำใหญ่นะครับพี่น้อง แซ่บไปแล้วครับ หอยนางรมนี่เฮาไปซื้อตลาดครับพี่น้อง มันขายเป็นชุดชุดละ100ครับ ได้ซื้อมา2ชุดครับ2กล่อง มากินกันครับ เดี๋ยวให้หอมเจียวหน่อยโพดครับพี่น้อง ครับ หวานจ่วยนะครับ มาผักกระถินครับ ที่เราไปกินกล้องเดียวได้พี่น้อง ก้อนหนึ่งไว้เสียไว้หาต่ำใส่บะฮุงก็จะบ่คือครับแซ่บอ่ะ เนื้อหวานจ่อยให้เขาครับ มาแล้วครับพี่น้องทั้งต่างประเทศครับ ก็ทั้งต่างประเทศก็มีตัวใหญ่นะครับพี่น้องหอยนางรม แซ่บครับ พอถือหอมเจียวเข้าไปครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด มันครับพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเราใส่หอมเจียวจักหน่อย นะครับ ผักเกษตรครับ ผักอีเลิศพี่น้อง หอมหอมครับ ลองกินใส่กันมั้งนะครับนี่เข้ากันบ่ ครับพี่น้อง ผักเกษตรก็อ่อนๆครับ นะครับ หอยนางรมก็โดนๆกินเทื่อกันครับพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บนั่นครับโดนๆเทื่อ เพิ่นยอดผักกระถินเข้าไปแห้งหวานครับ คำยังไงครับพี่น้องก็แซ่บครับ หมดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องชุดละ100ครับกล่องหนึ่งครับ เขาก็สิแถม พริกเผา กับไอ้ หอมเจียวมาพร้อมครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าบ่พอหรอกครับพริกเผาครับเราก็ซื้ออยู่บ้านมีสำรองอยู่ครับก็เอามาไว้ก็กินนำครับ มันก็ครับพี่น้อง เขาบอกว่ามันสิมีเนื้อแป้ง คำว่าเนื้อแป้งผมก็บ่รู้หรอกครับว่าเป็นจั่งใดผมก็ถามเขาเขาบอกว่ามันก็แซ่บคือกันกับซุม ตัวน้อยนะครับ คำใหญ่พี่น้อง ในความคิดผมนะครับกินกับผักกินไหนก็หวานครับผมว่าคำว่าแม่นแบบมะระขี้นกจั่งซี้ครับ เพราะตัวหอยเขามันหวานอยู่แล้วครับพี่น้อง พริกเผาครับ น้ำพริกเผาไทย เอา จังตักบ่ได้บัดนี้พี่น้อง นี่คือกันบ่บุครับ มาครับพี่น้องมากินกันต่อครับจากที่เราก็ได้เติมพริกเผาไปแล้วครับ โอ้เสียดายหอมเจียวเบิดแล้วครับ กินข้าวมีให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ3 ตัวไปเลย ครับพี่น้อง มีเบียร์เย็นๆก็คักครับพี่น้อง เย็นๆเบียร์วุ้น กินแก้มนะครับ ช่วงนี้เขาก็บ่ทันได้ขายนะครับพี่น้องเขาก็อดเอาไว้ก่อน แล้วเราต้องซื้อหอมเจียวเพิ่มครับ เสริมชนเขาให้หน่อยเขาต้องซื้อหอมเจียวเพิ่มครับเขาให้มาสำนีบ่พอกินครับพี่น้อง ฮะ แซ่บหลายครับ มันก็ผักอีเลิศกับหอมครับพี่น้อง เราลองซื้อมาก้อยเบิ่งเป็นหยังครับพี่น้องก้อยหอยนางรมจั่งซี้ไหมครับสิแซ่บบ่ฮึ ผู้ใดเคยกินก้อยหอยนางรมครับพี่น้องถ้ามันแซ่บก็เม้นไว้ใต้ข้อความไว้บอกผมหน่อยเด้อครับ โอเคลองเฮ็ดกินเบิ่งครับมันแซ่บ คำสุดท้ายครับพี่น้องเบิ้ลแล้วครับ ยั่วๆครับ นี่กินได้เรื่อยๆนะครับ ไม่อยากให้เบิด หมดทุกอย่างครับพี่น้อง ครับถ่ายคลิปเพื่อกันแล้วครับพี่น้องเราขอฝากเรื่องไวรัสโควิด-19 นะครับ สถานการณ์ในประเทศไทยมันสิมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็อย่าประมาทอย่าไว้วางใจครับพี่น้องไปใส่มาใส่กับป้องกันเจ้าของครับ ใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสปิดปากไปคือเก่าแล้วนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะผู้สูงอายุครับถ้าจำเป็นต้องออกไปก็ใส่หน้ากากใส่ แมสปิดปากคือเก่าเนาะครับเพื่อความปลอดภัยจากของนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้กินหอยนางรมกะหมดไปแล้วนะครับผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดกดติดตามกดแชร์กดถูกใจแล้วผมก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับผู้ใดบ่ทันกดติดตามกดถูกใจก็ซอยกดติดตามกดถูกใจผมนำแน่ด้วยครับคำติชมผมก็จะมาพัฒนาในคลิปของเจ้าของนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ